สวัสดีค่ะ มาพบกันนะในรายการ Lamtakong On Tour วันนี้เราจะมาแนะนำข้อปฏิบัติสำหรับผู้เข้าเยี่ยมชมที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.Lamtakong นั่นเองนะคะ ก่อนที่จะเปิดให้บริการที่นี่จะมีข้อปฏิบัติสำหรับผู้เข้าเยี่ยมชมอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
หนึ่ง ผู้เข้าเยี่ยมชมทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าก่อนเข้าอาคารศูนย์การเรียนรู้ สอง ตรวจวัดอุณหภูมิและเช็คอินแอปพลิเคชันไทยชนะ
สาม ผู้เข้าเยี่ยมชมต้องทำการลงทะเบียนเพื่อบันทึกข้อมูลก่อนหลังการเข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ทุกครั้ง สี่ ผู้เข้าชมอาคารศูนย์การเรียนรู้ต้องเว้นระยะห่างในการยืนหรือนั่งอย่างน้อย หนึ่ง เมตร ห้า ขึ้นลงบันไดชิดขวาและใช้ไม้จิ้มฟันกดลิฟต์เพื่อลดการสัมผัส เว้นระยะห่างในการใช้ลิฟต์โดยยืนในตำแหน่งที่แนะนำในลิฟต์
หก เช็คเอาท์ออกจากแอปพลิเคชันไทยชนะและทำแบบประเมิน ศูนย์การเรียนรู้มีมาตรการทำความสะอาดในจุดที่มีการสัมผัสร่วม เช่น ห้องน้ำ ที่จับประตู ลิฟต์ รวมถึงอุปกรณ์และสื่อนิทรรศการต่างๆ ทุกหนึ่งชั่วโมง
ศูนย์การเรียนรู้ได้จัดเตรียมจุดบริการเจลล้างมือถึง แปด จุด เพื่อให้ผู้เยี่ยมชมได้มั่นใจในความสะอาดและปลอดภัยตลอดการเยี่ยมชม
นอกจากนี้ศูนย์การเรียนรู้ยังได้รับคำแนะนำด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและโรงพยาบาลสีคิ้ว รวมถึงผ่านการประเมินมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยหรือ เอช เอช เอ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้คือข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.Lamtakong นั่นเองนะคะ และขอความร่วมมือในการเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ค่ะ และสำหรับรอบชมนิทรรศการมี สี่ รอบต่อวันนะคะ สามารถดูได้ตามนี้เลย และถ้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อล่วงหน้าได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สี่สี่ เก้าแปดสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย